สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเสมอจูบิโรอิวาตะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนิกันตะเสมอซานเฟริชิมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาเชดาชิเวียชนะคาชิวะเรโซสองประตูต่อศูนย์ซากันโตสุพ่ายโตเกียวเวอร์ดี้ศูนย์ประตูต่อสอง เซเรโซโอซาก้าเสมอคอนโซเล่ซัปโปโรหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี โตเกียวชนะเกียวโตแซงก้าสองประตูต่อหนึ่งคาชิมะแอนเลอร์ชนะโชนันเบเมเล่สามประตูต่อหนึ่งคาวาซากิฟอนตาเล่ชนะอุระเรดไดมอนด์สามประตูต่อหนึ่งอาวิปาฟุกุโอกะชนะกัมบะโอซาก้าหนึ่งประตูต่อศูนย์และนาโกย่าแกมปัสพ่ายวิสเซลโกเบศูนย์ประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีกอันดับหนึ่งมาเชราเชเวียสิบเอ็ดนัดยี่สิบสองแต้มสองวิสเซลโกเบสิบเอ็ดนัดยี่สิบแต้มสามเซเรโซโอซาก้าสิบเอ็ดนัดยี่สิบแต้มสี่ซานเฟริชิมาสิบเอ็ดนัดสิบเก้าแต้มห้าคาชิมะแอนเลอร์สิบเอ็ดนัดสิบเก้าแต้มหก เอฟ ซี โตเกียวสิบเอ็ดนัดสิบแปดแต้มเจ็ดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสิบนัดสิบหกแต้มแปดนาโกย่าแกมปัสสิบเอ็ดนัดสิบหกแต้มเก้าอาวิปาฟุกุโอกะสิบเอ็ดนัดสิบห้าแต้มสิบกัมบะโอซาก้าสิบเอ็ดนัดสิบห้าแต้ม สิบเอ็ดจูบิโรอิวาตะสิบเอ็ดนัดสิบสี่แต้มสิบสองอุระเรดไดมอนด์สิบเอ็ดนัดสิบสี่แต้มสิบสามคาชิวะเรโซสิบนัดสิบสี่แต้มสิบสี่โตเกียวเวอร์ดี้สิบเอ็ดนัดสิบสามแต้มสิบห้านิงาตะสิบเอ็ดนัดสิบสามแต้มสิบหกคาวาซากิฟอนตาเล่สิบเอ็ดนัดสิบสองแต้มสิบเจ็ดเกียวโตแซงก้าสิบเอ็ดนัดเก้าแต้มสิบแปดซากันโตสุสิบเอ็ดนัดมีแปดแต้มสิบเก้าคอนโซเล่ซัปโปโรสิบเอ็ดนัดแปดแต้มและอันดับที่ยี่สิบโชนันเบเมเล่สิบเอ็ดนัดเจ็ดแต้ม ผลฟุตบอลไทยลีกอุทัยธานีชนะตราดสามประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้อุทัยธานีอยู่อันดับที่เก้า ยี่สิบเจ็ดนัดสามสิบสองแต้มส่วนทางด้านของตราดอยู่อันดับสิบห้า ยี่สิบเจ็ดนัดยี่สิบห้าแต้ม ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบชิงชนะเลิศญี่ปุ่น ยู ยี่สิบสาม ชนะอุซเบกิสถาน ยู ยี่สิบสาม หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทางด้านญี่ปุ่นนั้นคว้าแชมป์ในรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียในรายการนี้ไปครองนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษลูตันทาวน์เสมอเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่อันดับสิบห้า สามสิบหกนัดมีสามสิบเจ็ดแต้มส่วนทางด้านลูตันทาวน์อยู่อันดับสิบแปด สามสิบหกนัดยี่สิบหกแต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเคตาเฟ่พ่ายแอตเลติกบิลเบาศูนย์ประตูต่อสองสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ทางด้านของแอตเลติกบิลเบาอยู่อันดับที่ห้าครับสามสิบสี่นัดหกสิบเอ็ดแต้มส่วนทางด้านเคตาเฟ่นั้นอยู่อันดับสิบ สามสิบสี่นัดสี่สิบสามแต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโตริโนเสมอโบโลญญาศูนย์ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้อันดับสี่ครับโบโลญญาสามสิบห้านัดหกสิบสี่แต้มส่วนทางด้านโตริโนนั้นอยู่อันดับสิบ สามสิบห้านัดสี่สิบเจ็ดแต้ม ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันฮอฟเฟนไฮม์เสมออาเบไลซิกหนึ่งประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดไลซิกอยู่อันดับสี่ครับสามสิบสองนัดหกสิบสามแต้มส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮม์นั้นอยู่อันดับเจ็ด สามสิบสองนัดสี่สิบแต้ม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสตูลูสพ่ายมงปริเย่หนึ่งประตูต่อสองและลองชนะลอริยองสองประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดลองอยู่อันดับหกครับสามสิบสองนัดสี่สิบเก้าแต้มมงปริเย่อยู่อันดับสิบ สามสิบสองนัดสี่สิบแต้มตูลูสอยู่อันดับสิบเอ็ด สามสิบสองนัดสี่สิบแต้มและทางด้านลอริยองอยู่อันดับสิบเจ็ด สามสิบสองนัดมียี่สิบหกแต้ม ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ฟอร์ตูน่าซิตาเสมอโกฮิติเกิลศูนย์ประตูต่อศูนย์และอามาเลซิตี้เสมอเฮโรวีนหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์วีวีเฟลโลชนะอาแจกยุวชนสองประตูต่อศูนย์ เอ็น เอ ซี เบด้าเสมอเดนฮาร์กสองประตูต่อสอง เอแซดอักมายุวชนพ่าย เอ็ม วี วี มัตทิสสองประตูต่อสามเฮลมอสสปอร์ตชนะ เอฟ ซี ไอเฟนสองประตูต่อศูนย์ พี เอส วี ยุวชนชนะท็อปออสสี่ประตูต่อหนึ่งโรดาเจซีชนะคัมบูสองประตูต่อศูนย์เดนบอสพ่ายเอ็มเมนหนึ่งประตูต่อสองเดกัฟสครับเสมอยองอูทักสองประตูต่อสองเทสตาเสมอโกนิเกนหนึ่งประตูต่อหนึ่งและดอทเดสเสมอวิลเลียมทเวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศสโลเดลพ่ายอาเนซี่หนึ่งประตูต่อสามเกิร์นมอลฟูชนะคงคาโน่สองประตูต่อหนึ่งเทาวันอูเอสพ่ายดันแคกไปหนึ่งประตูต่อสองส่วนคู่ระหว่างทัวร์กับวาลองเซียนั้นเลื่อนการแข่งขันนะครับ กองชนะลาวันลัวหนึ่งประตูต่อศูนย์บาเตียพ่ายอาเมียงหนึ่งประตูต่อสองบอกโดชนะยักซิโอสี่ประตูต่อศูนย์และองเช่ชนะโปเอฟซีสองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันฮัมบูร์กชนะซังเปาลีหนึ่งประตูต่อศูนย์และดุยเซดอฟชนะเนินแบกสามประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน บียาริอัลบีนะครับพ่ายกับด้านเลมันเต้ศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษรอบเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดแรกบาร์ลี่พ่ายโบตันไปหนึ่งประตูต่อสาม ผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจ ซาอุดิลีกอันตาวอนพ่ายอันฮิลัตศูนย์ประตูต่อสามอับฮาชนะอันอีติฮัดสามประตูต่อหนึ่งและอันอิติฟาดพ่ายอันไฟฮาหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกสโมไลเลนเซ่ชนะวิเซล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีอันคาราคูซูเสมออารัญญาสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและเบซิตัสชนะลิเช่สเปอร์สามประตูต่อสอง ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลไวท์เคาลีกาของฟินแลนด์ วี พี เอส ชนะลาติ สาม ประตูต่อศูนย์ และผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก อาฮุนพ่ายกับทางด้านนอร์เชียรันไป หนึ่ง ประตูต่อสาม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ